ครับก็ได้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับได้ทำเสร็จแล้วนะครับติดแล้วนะครับ เครื่องสิบกว่าปีนะครับ คูโบต้าศูนย์แปดนะแปดแรงนะครับ ก็ได้ การเสร็จเรียบร้อยแล้วติดแล้วนะครับ เรายังต้องไปทำอะไรใหม่อีกหลายอย่างนะครับ ตอนนี้ทำให้มันติดก่อนนะครับ การเร่งการอะไรก็ไม่มีวูบไม่มีวาบนะครับ เร่งก็เร่งขึ้นตามปกตินะครับ ที่เสียงมันพับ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 นี่ไม่ใช่เสียงก้านหรือเสียงลูกสูบนะครับเสียงพื้นมันครับนี่ครับ พื้นมันตีกับ ตีนมันตีกับพื้นนะมันดังปั๊บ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  ครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มารีวิวให้ดูอย่างนี้นะครับว่าคูโบต้าได้ทำติดแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ทำอย่างอื่นต่อไปนะวันข้างหน้านะครับ ครับไม่มีอะไรแล้วก็สวัสดีนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับเนาะ